หลังภารกิจคืนความสงบสุขกทมของสรสที่กระทรวงพลังงานสำเร็จทำให้ผู้ค้าขายแถบนั้นก็ดีใจนะคะที่จากนี้ไปจะกลับมาค้าขายได้ตามปกติติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าด้านหลังกระทรวงพลังงานและอาคารปตท.สำนักงานใหญ่ถนนวิภาวดีรังสิตเขตจตุจักรรวมตัวกันอีกครั้งหลังพวกเขาได้รับความเดือดร้อนผลกระทบจากการชุมนุมบริเวณด้านหน้ากระทรวงพลังงานและตึกปตท.เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ของกระทรวงพลังงานได้ย้ายสถานที่ไปทำงานที่อื่นรวมทั้งพนักงานบริษัทปตท.ก็ไม่ได้มาทำงานทำให้ร้านค้าทุกร้านต้องปิดร้างพ่อค้าแม่ค้าต่างเดือดร้อนหนักขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัว ร้านขายข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยวเป็ดซึ่งเป็นรายได้หลักของครอบครัววันดียอดทหารแม่ค้าบริเวณด้านหลังกระทรวงพลังงานถูกปล่อยร้างมานานกว่าสองเดือนแล้ววันดีและสามีมีภาระต้องเลี้ยงลูกอีกสามคนที่ยังต้องเรียนหนังสือนำซ้ำรายจ่ายภายในบ้านในแต่ละเดือนรวมถึงหนี้ของธนาคารก็ต้องเลื่อนชำระเมื่อขาดรายได้หลักทำให้ต้องไปกู้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆจากนายทุนเงินกู้นอกระบบด้วย
แม่ค้าที่นี่เดือดร้อนทุกคน เพราะว่าแม่ค้าทุกคนที่นี่ บางคนเขามีเงินเดือน ไม่มีเงินเดือนมาเสริมตรงนี้เลย บางคนเขาค้าขายทั้ง สองคนนะคะ ก็ไม่มีตัวอื่นมาทดแทน
ไม่ต่างจากวิเชียรสารีดีพ่อค้าขายดอกไม้วัย สี่สิบเจ็ด ปีรายได้ทั้งหมดของครอบครัวต้องหยุดชะงักแทบจะปรับตัวไม่ทันจากที่เคยได้กำไรวันละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทแต่หลังจากมีการชุมนุมก็ขายไม่ได้เลยเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่ทำงานในกระทรวงพลังงานและตึกปตท.สองเดือนที่ผ่านมาวิเชียรจึงหันมาขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อหารายได้มาหมุนเวียนในครอบครัวไปก่อนนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งจากผลกระทบของการชุมนุมเท่านั้นยังมีอีกหลายพื้นที่ที่คงได้รับความเดือดร้อนไม่แตกต่างกันพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต่างบอกเสียงเดียวกันว่าต่างนับวันรอว่าเมื่อไหร่สถานการณ์การชุมนุมนั้นจะสงบลงเพื่อให้พวกเขากลับมาค้าขายหารายได้เลี้ยงครอบครัวกันได้ตามปกติ